สวัสดีค่ะ วันนี้แนนก็จะมารีวิวการไปเอาลูกกระบะนะคะ วันนี้แนนก็ได้ไปเอาที่จังหวัดอ่างทองนะ อันนี้ก็คือแนนไม่ได้ช่วยเขานะ แต่หลังจากที่แนนไม่ได้ถ่ายก็คือแนนวิ่งไปช่วยเขานั่นเอง หลังจากที่แนนเอากระบะเสร็จแล้วนะแนนก็พากันแวะถ่ายรูปแล้วก็พาเจ้าจิ๋วของเราลงไปฉี่นะคะ ระหว่างทางทางแนนก็เห็นกุ้งน่ากินมากแนนก็ไปสิจะรออะไร
จอดสั่ง
กุ้งสุกแล้วไปกินกัน
อย่าอย่าทำร้อนให้เขาเห็นอ่ะเรียนใด
ก็มันร้อนไง
เอา พี่เจ
โอ
ชักทายวะ
้
ตะกี้มันเคยเนี่ยเธอทมลายเออ
อือหือหมั่นไส้คนที่กินก่อน เป็นไงบ้างทุกคน ระหว่างที่ทุกคนนั่งดู แนนเป็นคนนั่งตัด อยากบอกว่าหิวมาก ตอนนี้ก็น้ำลายจะไหลแล้วตัดไปด้วย หิวไปด้วย อยากจะกินอีกรอบ อยากบอกว่าอร่อยมากๆ อยากบอกว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่มาก อีนี่ก็กินไม่สนใจใครเลยจ้า เลียมือเลียปากไป เอาเป็นว่าพักเรื่องกินไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูผลงานวันนี้กัน แนนอยากจะร้องไห้มากๆเลย <laughs> เป็นค่ะดูสิ ดูเป็นรอยจนได้กะว่าจะไม่ให้เป็นรอยสาวิ่งไปช่วยเขาที่ไหนได้ แต่ไม่เป็นไรรถเรามีประกันค่ะ สิ้นปีค่อยเปิดเคลมประกันก็แล้วกันเนาะ วันนี้แนนก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดู วันนี้แนนก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังแนนจนจบนะ อันนี้เป็นจำนวนกุ้งทั้งหมด สิบสาม ตัวนะคะ แฟนแนนกิน สาม ตัว ที่เหลือแนนกินหมดเลย